โรคของฟันเด็กอะค่ะก็มีโรคฟันผุนะคะฟันผุของเด็กนี่เกิดจากอะไรได้บ้างคะป้าหมอคะค่ะ
เมื่อไหร่ถ้ามีฟันแล้วการรับประทานนมจะต้องมีน้ำเพื่อที่จะล้างปากล้างคราบนมนั้นออกไป อายุ1ขวบขึ้นไปทันตแพทย์แนะนำให้ ลดการรับประทานนมมื้อดึก
สารพันปัญหาลูกครั้งนี้นะคะเราจะคุยกับป้าหมอโสพิสุดานะคะป้าหมอเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็กนะคะจะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันของลูกน้อยให้แข็งแรงนะคะป้าหมอคะก่อนอื่นก่อนขอถามป้าหมอก่อนเลยค่ะว่า ฟันน้ำนมมีความสำคัญอย่างไรต่อลูกคะ
ก็สำคัญที่สุดก็คือเด็กจะต้องมีอาหารที่ดี เด็กก็ถ้ามีฟันน้ำนมที่ดี เด็กก็จะเคี้ยวอาหารได้ดี
ค่ะ
แล้วก็การออกเสียง ถ้าเด็กมีฟันน้ำนมที่ดี เด็กก็จะออกเสียงได้ชัดเจน ที่สำคัญที่สุดก็คือฟันน้ำนมทำหน้าที่จองที่ฟันแท้ทำให้ฟันแท้ขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะลดการเกิดการซ้อนเกของฟันแท้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กจะสามารถเข้าสังคมได้อย่างมีความมั่นใจ ถ้าเด็กมีฟันที่สวยงามค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะเพราะว่าฟันน้ำนมไม่ใช่แค่เป็นฟันชั่วคราวนะคะที่จะรอวันหลุดแล้วก็เดี๋ยวฟันแท้ขึ้นมาแล้วค่อยมารักษากันนะคะป้าหมอเนาะ
ค่ะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ โรคของฟันเด็กอะค่ะก็มีโรคฟันผุนะคะส่วนใหญ่เราจะได้ยินเรื่องโรคฟันผุฟันผุของเด็กนี่เกิดจากอะไรได้บ้างคะป้าหมอคะ
สาเหตุสำคัญก็คือการแปรงฟันเด็กจะต้องแปรงฟันได้อย่างสะอาดหมดจด แล้วก็การรับประทานอาหาร
ค่ะ
โดยเฉพาะอาหารหวานก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงช็อกโกแลตน้ำอัดลม
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
หรือว่าเยลลี่ที่มันเหนียวๆติดฟัน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเด็กเล็กก็คือการรับประทานนม เมื่อไหร่ถ้ามีฟันแล้วการรับประทานนมจะต้องมีน้ำเพื่อที่จะล้างปากล้างคราบนมนั้นออกไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะสามารถลดการเกิดฟันผุ แล้วก็ถ้าเด็กอายุ1ขวบขึ้นไปทันตแพทย์แนะนำให้ ลดการรับประทานนมมื้อดึก เพราะว่าช่วงดึกเนี่ยน้ำลายมันจะไหลน้อยทำให้การเกิดฟันผุมันจะง่าย
ค่ะ
ถ้ามีนมเข้าไปติดอยู่ที่ตามผิวฟันนะคะ
ค่ะ ค่ะฟันจะผุนะคะป้าหมอนะคะค่ะอยากให้ป้าหมอช่วยแนะนำวิธีการแปรงฟันแล้วก็การดูแลสุขภาพช่องปากของลูกที่ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่มีฟันนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เกิดนะคะอาจารย์ ก็คือใช้ผ้าก๊อซพันใส่นิ้ว
ค่ะ
ใช้น้ำต้มสุกชุบน้ำแล้วก็เช็ดรอบปากแล้วก็รอบเหงือก ถ้าเริ่มมีฟันเราก็จะเริ่มแปรงฟันที่เราเรียกว่าสครับเทคนิค ก็คือแปรงขวางกับฟัน ซึ่งต่างจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะ
อ๋อค่ะ แปรงขึ้นแปรงลงนะคะค่ะ
ฟันแปรงครึ่งแปรงลงค่ะ อันนี้ก็แปรงขวางกับฟัน
ค่ะ
ก็เลือกแปรงสีฟันให้มีความแข็งปานกลาง ใส่ยาสีฟันเท่ากับเม็ดถั่วเขียว
ค่ะ ค่ะ
ก็จุ่มน้ำให้แปรงสีฟันเปียกนิดหน่อย แล้วก็แปรงที่ฟัน พอแปรงเสร็จก็ใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำเช็ดให้เรียบร้อย
ค่ะ
ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะสำหรับเด็กค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะทีนี้อยากถามป้าหมออีกอย่างค่ะว่าอาหารแล้วก็พฤติกรรมอะไรบ้างอะคะที่ไม่ดีต่อสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันของลูกนะคะ
เราก็ทราบอยู่แล้ว 1 อาหารหวาน อาหารเหนียว
ค่ะ
แล้วก็การที่ไม่แปรงฟัน แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงอาหารหวานไม่ได้
ค่ะ
ก็แนะนำว่าให้ทานในมื้ออาหารนั้น แล้วก็ทานน้ำตามเยอะๆ จะเป็นพวกกลุ่มน้ำเปล่า ไม่แนะนำให้ทานพวกน้ำหวานหรือน้ำอัดลมนะคะ
ค่ะ ทริคก็คือต้องดื่มน้ำนะคะทุกครั้งที่จะทานอะไรที่ค่ะค่ะค่ะสุดท้ายนะคะอยากเรียนถามป้าหมอค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องพาลูกไปพบทันตแพทย์หรือพบคุณหมอฟันเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ดื่มน้ำทันทีแล้วเยอะๆนะคะอาจารย์คะค่ะ อ๋อแนะนำว่าตั้งแต่เกิด จริงๆไม่ใช่ค่ะอาจารย์ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกเกิดขึ้นมาค่ะก็โดยเฉลี่ยก็
ค่ะ ฟันซี่แรกขึ้นเลยนะคะ
7-8 เดือนถึง 1 ขวบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อน 1 ขวบเด็กทุกคนก็จะต้องหาคุณหมอฟัน ก็จะมีคำถามว่าเด็กไม่เห็นเจ็บไม่เห็นปวดทำไมต้องพบคุณหมอฟัน ฟันก็มีอยู่นิดเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
คราวนี้การพบคุณหมอฟันตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม นั่นก็คือคุณหมอจะทำหน้าที่ตรวจให้คำแนะนำแล้วก็สอนแปรงฟัน
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เด็กมีสุขภาพฟันที่ดี แล้วก็ไม่เจ็บปวดจากการอาการปวดฟันนะคะอาจารย์คะ
ค่ะเป็นการป้องกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้มากเลยจากป้าหมอสุพิสุดานะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถส่งคำถามหรือปัญหานั้นนะคะเข้ามาทางช่องทางติดต่อด้านล่างกับโรงพยาบาลได้เลยนะคะแล้วเราจะเก็บรวบรวมไว้แล้วมาตอบกันปัญหากันคราวหน้านะคะในสารพันปัญหาลูกนะคะ
ค่ะ